จังหวัดสตูลประกาศความพร้อมก้าวสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวฮาลาล ผ่านการจัดงานสตูลฮาลาลสตรีท 2024 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้ว ระหว่างวันที่ 2-4 กันยายน 2567 ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติคฤหาสน์กูเด็น อำเภอเมืองจังหวัดสตูล งานนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ชมรมผู้ประกอบการฮาลาลจังหวัดสตูล และภาคีเครือข่าย นายอาเลน ละสุโซ ประธานสภาการท่องเที่ยวอบจ.สตูลกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ว่า เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวฮาลาล เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมและอาหารฮาลาลของจังหวัด รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโต ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิ การเสวนาด้านการท่องเที่ยวฮาลาล นิทรรศการให้ความรู้ การสาธิตอาหารฮาลาล การออกร้านของผู้ประกอบการฮาลาล และการแสดงแสงสีเสียง นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านอาหาร เพื่อการท่องเที่ยวแก่ผู้ประกอบการ และการประเมินมาตรฐานฮาลาลอีกด้วย นายสำริด เรียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล ประธานในพิธีเปิดงานกล่าวว่า สตูลมีศักยภาพสูงในการรองรับการท่องเที่ยวฮาลาล เนื่องจากมีวิถีชีวิตมุสลิมเป็นทุนเดิม มีวัฒนธรรมด้านอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และมีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวกลุ่มมุสลิมได้เป็นอย่างดี ด้านนายวริศ วิชิต รองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลกล่าวว่า การท่องเที่ยวฮาลาลครอบคลุมการให้บริการตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง ทั้งร้านอาหาร ที่พัก แหล่งท่องเที่ยว การคมนาคม และการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติศาสนกิจ ซึ่งจังหวัดสตูลสามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้เป็นอย่างดี งานสตูลฮาลาลสตรีทในครั้งนี้จึงเป็นการแสดงศักยภาพของจังหวัดสตูลในการเป็นจุดหมายปลายทาง การท่องเที่ยวฮาลาล และเป็นการเปิดตลาดการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป นี่เป็นอีกก้าวสำคัญของการท่องเที่ยวไทยที่กำลังขยายตลาดสู่กลุ่มนักท่องเที่ยวมุสลิมทั่วโลก ซึ่งมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์การท่องเที่ยวจังหวัดสตูล อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน